สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Elephant Kingdom Surin นะคะ อันนี้นะคะ เก็บคลิปวิดีโอมาฝากแม่ๆทุกๆท่านนะคะ เนื่องด้วยสัญญาณไม่ค่อยดีนะคะ บริเวณบ้านเสี่ยพลอยนะคะ ก็เลยขออนุญาตเก็บคลิปวิดีโอนะคะ มาฝากทุกๆท่านเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นผลไม้นะคะของเสี่ยนะคะ อ่าก่อนหน้านี้นะคะ เราคิดกันว่าจะเชิญเพื่อนๆเขามาร่วมกิจกรรมด้วย แต่ด้วยสถานการณ์ไม่ปกตินะคะเพิ่งมีลูกช้างได้เสียชีวิตลง เราก็เลยว่าจัดแบบง่ายๆนะคะ มีพลอยทองเชือกเดียวเท่านั้นนะคะ
หลังจากการเซ่นไหว้ประกรรมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นพิธีการมอบพวงมาลัยนะคะ ให้กับเสี่ยพลอยนะคะ รับขวัญวันเกิดนะคะ เสียฟ้า
นี่ก็จะได้คุณตาลุนนะคะ มาจัดกิจกรรมมาไหว้เส้นกิจกรรมนี้ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลที่อยู่ของน้องพลอยทองนั่นเองนะคะ ทุกท่าน ก็จะเป็นกิจกรรมเล็กๆนะคะอ่ะพลอยหิวยังลูก
เลี้ยงพลอยทองครับ
พลอยหิวยัง
สามคนเลย
พลอยหิวแล้ว
คนละดอก
นะคะ
พลาดสิ่งใดขอใจขอมาลาโทษถ้าไม่ดุเขาก็ไม่ทำ
ได้อยู่
ถ้าไม่ดื้อเขาไม่ด่า
เจ็ดขวบแล้ว
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านผู้จัดการนะคะ มอบพวงมาลัยให้น้องพลอยค่ะ
พิธีของเรานะคะ ก็จะเรียบเรียบง่ายๆนะคะ
มอบเลย
ถือคนละข้าง เออ นะคะ
Happy birthday สุขภาพแข็งแรง
นี่ถือว่ารับขวัญนะ คะ
Happy birthday สุขภาพแข็งแรงเเจริญเติบโตก้าวหน้า
ก็จะเป็นผู้จัดการนะคะ แล้วก็หัวหน้าฝ่ายนะคะ
ในองค์การสวนสัตว์บอกได้บอกแล้ว
มอบ พวงมาลัยให้กับพลอยทองนะคะ
ผสม ดี เอ็นเอ ให้สำเร็จพลอยทอง
แล้วก็ลำดับถัดไปนะคะ
อืม
เดี๋ยวผูกฝ้ายรับขวัญนะคะที่
มาพี่โรจน์ยืนฝั่งนู้นจะได้ถ่ายรูปร่วมกัน
หูเสี่ยพลอยนะคะ
ถ่ายรูปหน่อย
หมอครับเชิญครับ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนมา
นี่ค่ะ
นี่ตรงหูตรงหูเดียว
อ่าคุณตามมานี่ตรงนี้เลยข้างหน้าผม อ่า
ผมน้องพลอยยาวมากเลยนะคะทุกท่าน
อืม อ่ามองกล้องอ้าว
เอาบนสูงหน่อยบนสูงหน่อยพลอยบนสูงหน่อยเร็วเออ
ขอเชิญพ่อลือถ่ายรูปร่วมกันด้วยนะคะ
มาพ่อลือมาเร็ว เดี๋ยวออกอมรินทร์ทีวีแล้วเร็ว
ถ่ายรูปให้เพิ่นนำ
ครับ ครับโบส
มันสูงหน่อยแล้ว
อ่าลำดับถัดไปนะคะ ก็จะเป็นการผูกป้ายที่บริเวณ
อ๋อถึงขี้ไอ้กัดกลัว
โอมระงับระงับสวาหายะปฏิปตะสวาหายะอมระงับระงับสวาหายะปฏิปตะสวาหายะอมระงับระงับสวาหายะปฏิปตะสวาหายะ
เออเป็นผู้นำของวงการสวนสัตว์
เออ
แห่งประเทศไทย
เออ อ่าลูกตาเอ้ยเนี่ยเปิดทองเอ้ยอันที่ควรนอนที่กำที่บุญหัวหน้าลูกปาจาจะหวดนั่นนะครับน้อง
อืม
มีโชคมีลาภ
บุญอ่อน เอออ่อนน้องบุญ
อ่อนในคำไอ้ในคูณ
อ่อนยาอ่อน อ่อนยืนจางหวดแล้วก็อ่อนก็มะก็หมอ
พลอยผมยาวมากพลอย
อย่าดื้อเด้อ
อ่าที่ที่ที่
แค่นี้ได้ไหม
ที่หินต่อต่อ มะต่อหมอเด้อก่อนเจ้า
อ่าพี่ทีเข้าไป
อืม
แพ็คเข้าไป
เลือกป่วยพอแห้ง
อ่าเดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านนะคะ มาร่วมผูกฝ้ายให้น้องพลอยนะคะ
ให้เอฟซีเยอะๆทะลุทั้งสองล้านคน
ขอเชิญทุกท่านนะคะ ร่วมผูกฝ้ายให้น้องพลอยนะคะส่วนอันสั้นนะคะสามารถผูกได้ที่เชือกที่คล้องคอน้องพลอยได้นะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ผูกฝ้ายให้น้องพลอยนะคะ
นุ่นขอลุก
อันนี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ โครงการของเรานะคะที่ร่วมผูกป้ายให้กับน้องพลอยนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลนั่นเองนะคะ
ไป ไปน้องไปเลยไป ไปเลย เดี๋ยวให้พี่พาไปผูกไหม
โอ้เหม็นปวดหัว นั่งนานเด้ ยืนยืนยืนนั่งนานนั่งนาน ไหว
ชาไข่มุกค่ะชาไข่มุกของพี่ต้อม
นะคะก็ ทีม คุณหมอนะคะก็จะมา อืมรับขวัญน้องพลอยนะคะ ให้เป็นสิริมงคลนะคะ เนื่องใน วันเกิดนะคะ ในปีนี้ ปีนี้ก็อายุเจ็ดขวบแล้วนะคะ วันที่เจ็ด เจ็ดขวบนะคะ ทุกๆท่าน ขออนุญาตเก็บเป็น วิดีโอนะคะ เพราะว่าพื้นที่บริเวณนี้นะคะ ไลฟ์สดไม่ได้เลยนะคะ ถ้าไม่ได้ใช้ใช้สัญญาณ Wi-Fi นะคะ ไม่สามารถใช้งานได้เลยนะคะ หนูก็เลยขออนุญาตเก็บภาพวิดีโอมา ฝากแม่ๆทุกๆท่านนั่นเองนะคะ ก็มีหลายๆคนนะคะมาร่วมนะคะ งานวันเกิดน้องพลอยทองนะคะ ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่พนักงานของเรา นะคะ
ไอ้ดำนี่ไอ้น้ำไอ้ดำเห็นไหม
นะคะ
เอาเอาเอาไปผูกดัมมี่ด้วยผูกดัมมี่ด้วย
อืม น่ากลัวถ่ายรูป
ถ่ายรูปให้มันอ่ะ มาจากไหนเลย
อืม
เอาอีกเส้นอีกเส้น อันถ่ายรูปให้คนงามเนี่ยถ่ายรูปให้คนถ่ายให้มันมือนั่งเปื้อน บนสูงอ่ะบนสูงบนสูงก่อนบนสูงก่อน
สวัสดีค่ะก่อนวะ
สูงก่อนบนสูงก่อน สูงก่อนเออ
เออ
เก่งเอาบนสูงไหม
ลำดับถัดไปนะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านผู้จัดการท่านหัวหน้าฝ่ายแล้วก็ทุกท่านนะคะ มาร่วมยืนร้องเพลง Happy Birthday นะคะ ให้น้องพลอยนะคะ เพื่อน้องพลอยจะได้กินโต๊ะจีน
พ่อลือก็มีของมาฝากพี่ควานด้วยนะคะ
อาหารเช้านะคะผลไม้กองเต็มหน้าเสี่ยพลอยเลยนะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ อ๋อพ่อลือนะคะมีรางวัลให้นะคะ ให้เสี่ยพลอยด้วยนะคะ เนื่องในวันเกิดนะคะ ขอบคุณพ่อลือมากๆค่ะ
มาร้องเพลง
ตอนนี้เสี่ยพลอยเริ่มหิวแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านผู้จัดการท่านหัวหน้าฝ่ายแล้วก็ทุกท่านนะคะ มาร่วมร้องเพลงนะคะ เชิญทางด้านนู้นเลยค่ะ มาร่วมร้องเพลง Happy Birthday แล้วก็น้องพลอยจะได้
มาแล้วหัวหน้าช้างเปล่า
Happy Birthday to you
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อ่าเดี๋ยวขอเชิญน้อง
เอาเอาหน่อย
อ่า
อ่ะเป่านะ
เอาเปล่า
เป่าก่อนเป่า
Happy to you.
อ่าเชิญ
อ่าโอเค
ทุกท่านนะคะป้อนอาหารน้องพลอยได้เลยนะคะ แล้วก็ขอเรียนเชิญพ่อลือนะคะที่ เอฟ ซี นะคะได้อ่าเอาส้มนะคะมาฝากน้องพลอยสามารถมาป้อนได้เลยนะคะ
ฮะ
ชมช้าง
เดี๋ยวให้กินนี่ก่อนเอาบักน้ำบักน้ำ ไม่เกี่ยว เอาทำนายหาคู่หน่อยเร็วพลอยทองเอ้ย
สามปีน่าจะ
ผสมเทียมได้
อ่าเนื่องในวันนี้นะคะ วันเกิดช้างพลอยทองนะคะเจ็ดขวบนะคะ พอน้องพลอยนะคะ เสี่ยพลอยของเรานะคะ กินอาหารเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นโคลนคลายร้อนนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรม Groom Test นะคะ
อ้าว
ส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์นะคะ ก็เพื่อกิจกรรมคลายร้อนนะคะ
ขอบคุณครับ ครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ
จะให้น้องพลอยกินสักครู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะคะ เราจะได้ไปเล่นโคลนนะคะ
ขอเชิญทุกคนเล่นโคลนด้วยใช่ไหม
ขอเชิญทุกคนเล่นโคลนกับเสี่ยพลอยด้วยนะคะ
เรียกว่ากิจกรรมอาบน้ำถูตัว
นะ
กิจกรรมส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์อาบน้ำ
กิจกรรมส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์อาบน้ำถูตัว นะคะ
พูดซะเสียเชิงหมดเลย
เล่นโคลน
อืม
ถ้าถ้าไม่ถู
กินคนเดียว
เป็นคนดี
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
โอ้ยมันก็ได้จุดทูบเนื้อพอไกลหวยดาวดูมัน
อืม
เขาไม่ได้หยุดเหรอ
กิจกรรมถัดไปนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมการส่งเสริมพฤติกรรมช้างนะคะ เราก็จะมีการเล่นถูตัวนะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ทำให้ช้างผ่อนคลายนะคะ
อุ้ย
แบบคลายร้อนอะไรประมาณนี้ค่ะทุกท่าน
พอดี เข้าเลยเนี่ย มันเล็กไปอันนี้ อันนี้มันเล็ก
เฮ้ยหยิบพวงมาลัยแล้วเฮ้ย เก็บเก็บหน่อยเก็บหน่อย ไม่เป็นไรดอกไม้หยิบได้ มีอะไรไหม บรรดารุ่นเดียวกันนี่ตัวนี้ใหญ่ที่สุดเลยพี่
ก็ คลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ทุกๆท่านนะคะ ก็ร่วม Happy Birthday ให้น้องพลอยทองด้วยนะคะ ก็รอดูคลิปหน้านะคะ ว่าจะไปถ่ายคลิปอะไรนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เรื่องการไลฟ์สดที่บ้านน้องพลอยทองนะคะ เพราะว่า ไลฟ์ไม่ได้เลยนะคะ สัญญาณไม่ค่อยดีเลยนะคะ ไม่มีสัญญาณก็ว่าได้นะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Elephant Kingdom Surin ของเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็ขอขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ พลอยสวัสดีครับเร็ว อ่ะพลอย ไม่สนพลอยสูงมากนะคะแม่แม่ เอาพลอยสูงมากนะคะ บ๊ายบาย